สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในปักหลังของเดือนกันยายน 2568 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็จิ้มได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงของเพื่อนๆชาวธาตุลมกันก่อนเลยค่ะ 8 ดาบค่ะ The Empress The Hangman 7 ดาบ 7 ดาบ ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ เราเองอาจจะกำลังตกไปเป็นตัวแทนของใครบางคนอยู่นะคะ ความรักนะปัจจุบันเนาะ ไพ่8ดาบเนี่ย มันเต็มไปด้วยความอึดอัด มันเต็มไปด้วยความกังวล และเราเองก็คิดมากด้วย ทั้งที่ในมุมปัจจุบันเนี่ย The Empress เราควรจะมีความสุขในทุกๆวัน ควรจะมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่มันเป็นอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าเราทุกข์ใจเรากังวลใจกับความสัมพันธ์ที่มันเดินหน้าอยู่ณปัจจุบันนะคะ ณ ตอนนี้ The Hangman เนี่ยขึ้นไพ่ของความทุกข์ใจไม่สบายใจ มีเรื่องคิดให้หนักอกหนักใจ หรือเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอกสบายใจ ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันน่าจะมีเรื่องที่กวนใจชาวธาตุลมอยู่ณตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่เปิดเผย ยังไม่เปิดตัว อาจจะแบบยังกักกักกันอยู่ ยังดูดูกันอยู่ ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้ 6 ดาบนะ 6 ดาบความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ย ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลา อาจจะต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่ง คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าก็รอมานานแล้วนะ เมื่อไหร่จะถึงวันของเราสักที เมื่อไหร่จะได้แบบความชัดเจนสักที ให้รอต่อไปเรื่อยๆ เราจะรอไม่ไหว แต่อยากให้รอแบบใจเย็นๆนะ บางทีอาจจะเข้าสุภาษิตที่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ พอไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ย คือต้องบอกว่าคนที่คุณคบอยู่ด้วยนะ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็รักเขาก็ชอบเรานะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบไม่รัก เขารักเขาชอบ แล้วที่สำคัญเชื่อว่าก่อนหน้านี้เขาเองน่าจะเคยมาคุยหรือเคยมาพูดบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เหมือนกับ มาบอกว่าในอนาคตจะมีกันและกัน อนาคตเขาวางแผนว่าจะมีคุณแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย คือมันมีแนวโน้มว่าคุณทั้งคู่น่าจะเคยคุยกันแล้วนะคะ 9 ดาบ แต่ติดตรงที่ว่าเราเป็นคนคิดมาก ชาวธาตุลมคุณเป็นคนคิดมาก คุณก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราเองคิดเยอะนะคะ คิดเยอะมากๆในมุมความรักความสัมพันธ์ เหมือนเขาเรียกว่าเราจะวางได้เป็นช่วงๆ วางความทุกข์ วางความไม่สบายใจได้เป็นช่วงๆ แต่ส่วนมากแล้วว่าเราจะแบบทุกข์ใจ เราจะคิดมากนะคะ 6 เหรียญ แอบมีน้อยใจด้วยไพ่6เหรียญเป็นความรู้สึกที่เราแอบน้อยใจแฟน แอบน้อยใจคนรัก สิ่งที่เขาทำให้บางทีเรารู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่ เรายังมีคำถามในใจว่าสิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ยมันเต็มที่แล้วหรือยัง หรือเขาไปทำให้ใครอีกคนนึงอยู่หรือเปล่า ทีนี้ไพ่ The Magician เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ทันโลกทันเหตุทันผลและก็ทันคน พอไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีใครสามารถปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณได้ เพราะสุดท้ายแล้วเชื่อว่าชาวธาตุลมคุณจะจับได้ เซนส์คุณมันแรง เขาเรียกว่าเวลาคนของเราทำอะไรผิดแผกไปจากเดิมเนี่ย เราจะรู้สึก เราจะสังเกตได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมคุณทันคนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะแค่ว่ามันเป็นจังหวะที่ดวงดาวมันเปลี่ยนเท่านั้นเองจึงทำให้สถานการณ์โดยรวมในช่วงนี้ชาวธาตุลมจะคิดมากจะว้าวุ่นหัวใจคือมันเป็นช่วงที่คุณว้าวุ่นหัวใจเพราะเรารอมานานจากคำบอกกล่าวของเขาว่าให้เรารอรอแล้วรอเล่ารอจนบางทีเรารู้สึกท้อภายในใจนะคะเพราะฉะนั้นมองว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณเอามาคิด แล้วมันเหมือนทุกข์ใจกังวลใจอะค่ะปล่อยผ่านต้องบอกว่าณชั่วโมงนี้อยากให้ชาวธาตุลมปล่อยผ่านนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้นะคะคนที่ชาวธาตุลมอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนกับเขาเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ5ดาบ ราชินีถือดาบจริงใจค่ะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวธาตุลมบอกได้เลยว่าเขาจริงใจนะเขาไม่ได้มาเล่นๆเขาไม่ได้มาขายฝันเขามาด้วยความจริงเขามาด้วยความรู้สึกซื่อสัตย์ เขามาด้วยความรู้สึกที่อยากจะมีเราในอนาคตแต่แค่ว่าณตอนนี้ หลายๆเรื่องเขาอาจจะยังไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ด้วยตัวเขาเองอ่ะเขาอาจจะยังต้องประวิงเวลาหรือรอหลายๆสิ่งหลายอย่างให้มัน เข้าที่ลงล็อกลงตัวนะคะแต่เชื่อว่าคนนี้สามารถ เชื่อใจเขาได้ ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้มาขายฝันคุณสามารถเชื่อใจเขาได้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสไปถึงจุดหมายที่คุณคุยกันไว้หรือดีลกันไว้นะคะ ทีนี้เขาแอบรำคาญชาวธาตุลมบ้างไหมคะ2คทา พอเราได้อยู่ห่างไกลกันมันกลับทำให้เราทั้งคู่คิดถึงกันมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ ทีนี้เขาจริงใจแล้วก็จริงจังกับชาวธาตุลมไหม5ถ้วย คนนี้ผิดหวังมาเยอะนะ3ถ้วย คนนี้ผิดหวังมาเยอะ แล้วเขาก็คาดหวัง เขาค่อนข้างจะคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันดีกว่าเดิมจากคุณ มันเหมือนกับพอเขาผ่านอะไรมาเยอะที่มันผิดหวังที่มันเสียใจอะความคาดหวังเขาเลยน้อยลง แต่ถามว่าเขายังคงมีความจริงใจแล้วก็จริงจังกับคุณไหม ใช่นะ3ถ้วยเนี่ยเขายังมีความจริงใจ เขายังมีความจริงจังกับคุณเสมอ แต่บางทีสิ่งที่เขาทำอะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกสงสัยในตัวเขาระแวงในตัวเขา แต่อยากให้คุณเชื่อนะคะ เชื่อในสิ่งที่มันเป็นไป ทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้ล้วนแล้วแต่ต้องรอเวลานะคะ ทีนี้เขาคุยกับคนอื่นพร้อมๆกับชาวธาตุลมไหมคะ King of Cup The Chariot และไพ่ The Emperor คุยค่ะ ชัดเจนเลยว่าเขาคุยกับคนอื่นพร้อมๆกับคุณ เพราะเขาเองก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ในขณะที่เขามีคุณ เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเขาเอง แต่มองว่าเขาน่าจะ เขาเรียกว่าไม่ได้ปิดบังคุณอะแต่ก็ไม่ได้บอกทั้งหมด เพราะในอดีตที่ผ่านมา มันเหมือนมันเชื่อมโยงกับอดีตที่เขาผ่านมา เขาอาจจะเคยไว้ใจ เคยเชื่อใจใครมามากมาย แล้วเขาก็ผิดหวัง เหมือนเขาคนเนี้ย น่าจะโดนหักหลังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาด้วย มันจึงเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเชื่อใจคนอื่นได้ยาก แต่เขาก็มีความจริงใจให้กับทุกๆคนนะคะ อนาคตคุณทั้งคู่จะได้คบกันจริงจังไหมคะ โอ้ จัดเม้นขึ้นมาเลยนะคะ 9 คทาและไพ่4ดาบ อนาคตมีโอกาสค่ะ ต้องบอกว่ายังมีโอกาส 50-50 ที่จะได้คบกันจริงจังนะ ขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้น ณ ตอนนั้นน่ะ คุณเป็นช้อยเบอร์หนึ่งในใจเขาหรือเปล่า แต่ณตอนนี้คือมันใช่นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะ 8 เหรียญ ราชาถือดาบ และไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ณ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาเนาะ สาเหตุหลักๆที่ ทำให้เขาไม่อยากจริงจัง ก็คือเขาต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีความมั่นคง คือเหมือนตอนนี้ชีวิตเขาอะต้องการความมั่นคงก่อน ความรักมาเป็นลำดับที่แบบที่รองที่2ที่3ไปเลยอะเขาต้องการความมั่นคงในชีวิตก่อนถึงจะมาโฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะรู้สึกก็คือเขาต้องการมีชีวิตที่มั่นคงก่อน ถึงจะมาโฟกัสว่าใครจะได้เป็นตัวจริงเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้ถามว่าชาวธาตุลมควรจะสู้ต่อหรือ move on ดีนะคะ3ดาบทุกใจเนาะ The World และไพ่ The Sun แนะนำสู้ต่อค่ะ สู้ต่อคุณมีโอกาสสมหวัง ถ้าสู้ต่อคุณมีโอกาสแบบ happy อ่ะความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะจบลงแบบ happy ending นะคะ แต่ขอให้รอเวลา มันเหมือนกับเราไปดีลกับคนคนหนึ่งที่เขาผิดหวังในเรื่องของความรักมามากๆ และเขาอยากจะใช้เวลาเนี้ยเพื่อแบบสร้างตัวตน สร้างชีวิตสร้างอนาคตให้มีความมั่นคงก่อน เขาถึงจะไปโฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะเมื่อก่อนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของความรักทุ่มเทให้กับความรักมากๆ จนเขาผิดหวังแล้วก็เป๋ไป แต่วันหนึ่งเขาเข้มแข็งเขาหนักแน่นเขาแบบเขารู้ใจตัวเองแล้วอะเขาก็เลยเปลี่ยนจุดโฟกัสของตัวเอง ไปเป็นชีวิตที่ดีขึ้น ความมั่นคง ความร่ำรวยที่เขาแบบต้องมีมันให้ได้ก่อน ถึงจะมีความรัก นี่คือแบบสิ่งที่คนคนนี้เขาคิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันล่าช้าอยู่ณปัจจุบันอะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรานะ แต่เขาแค่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันแบบมันยั่งยืน แล้วชีวิตคู่ที่แบบมั่นคง โดยการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักฐานให้มั่นคงก่อนนะคะ passion ค่ะ เชื่อว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เขาก็แบบรู้สึกกับคุณเหมือนคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาติ คุณรู้สึกกับเขาแบบไหน เขาก็รู้สึกดีกับคุณแบบนั้น ไม่ต่างกันค่ะ ทั้งคู่มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลา แต่ถามว่าไปต่อแล้วได้ดีไหม มีโอกาสได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวธาตุลมอะ อยากให้ใจเย็นๆ เพราะบางทีคุณใจร้อนเหลือเกิน อยากให้ใจเย็นๆแล้วรอนะคะ เพราะมันมีโอกาสสมหวังอยู่ อาจจะไม่ใช่แค่แบบปี 2 ปีอาจจะมากกว่านั้น แต่เชื่อว่าคุณรอได้ถ้ามันได้ดีคุณรอได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ